สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรถ SUV รถครอบครัวอเนกประสงค์รถ 7 ที่นั่งนะครับ เรียกอะไรก็ได้ นะครับแต่ของ Ford เนี่ยมันมีรุ่นเดียวเลยนะครับที่เอ่ยมาทั้งหมดก็คือ Ford Everest นะครับ Everest เนี่ยมีจำหน่ายหลายรุ่นนะครับขับ2นะครับหลักๆเลยขับ2เนี่ยมี4รุ่นนะครับ4รุ่น6แบบนะครับขับ4มี3รุ่นนะครับมันก็จะเริ่มด้วยตัว 10 ตัวสปอร์ตเพิ่มแพ็กเกจนี่ก็เป็นรุ่นหลักเนาะแล้วก็ไทเทเนียมใช่ไหมครับ4รุ่นหลักแต่มันเป็น6รุ่นย่อยเพราะอะไร ตัว Sport Package นะครับเขาสามารถเอาไปแต่งเป็น Adventure Package ได้นะครับก็มี rack หลังคา ARB มีชุดแต่งอะไรนะครับรับประกันโดย Ford นะก็เป็นเหมือนโมเดลย่อยไปโมเดลหนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือตัว Special Edition ที่มีการใส่ล้อของตัว Stormtrak wrap หลังคามานะครับเพื่อความสปอร์ตเนาะก็ มันก็จะมีรุ่นย่อยอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านมารับชมนะครับ Ford Everest ตัว 10 นะครับ Everest 10 เนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น รถ ตัวเริ่มของ Ford นะครับ ตอนบางคนมาได้ยินอย่างนี้ปุ๊บเฮ้ยมันไม่ได้น่าสนใจนะครับ มันไม่แปลกครับถ้ามันไม่น่าสนใจในราคา 1,397,000 บาท นะแต่ผมก็เชื่อได้ว่าจริงๆราคา 1,397,000 เนี่ย กับ ตัวสเปครถ body รถ option รถบางคนก็บอกว่าคุ้มแล้ว นะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยดูธรรมดาพี่ขยับไปอีกรุ่นหนึ่งดีกว่านะครับแต่วันนี้นะครับความน่าสนใจมันมีมากกว่านั้นคือณวันนี้ Everest 10 นะครับจัด โปรโมชั่นเนาะนะครับก็จริงๆก็จัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่มอเตอร์โชว์ปลายปีนะครับมอเตอร์เอ็กโปนะยันมามอเตอร์โชว์ตอนนี้นะครับ ก็ราคาพิเศษจาก 1,397,000 บาทเหลือ 1,249,000 บาท ก็ลดเยอะลดเป็นแสน นะครับ แล้วมันน่าสนใจยังไงนะครับตอนเราลดมาเป็นแสนเนี่ยนะครับราคามันไปบีบกับ หลายแบรนด์นะครับซึ่งเป็นตัว standard นะครับ แล้วมันก็ไปบีบกับ หลายแบรนด์ซึ่งเป็นตัวท็อปของรถที่เป็นรุ่นเล็กกว่าหรือเป็นพวก crossover ก็คือรถที่เป็นรถเก๋งเนาะเอารถเก๋งมาเป็นยกสูงนะครับ พวกนั้นก็จะมาชนกับเราอีก นะครับแต่พวกนั้นอาจจะไม่ได้ชนเต็มๆหรอกเพราะอะไร1 ล้าน 2ของเราตัวเริ่ม1,249,000ของเขาเนี่ยล้าน 1ล้าน 2เป็นตัวท็อปนะครับแต่ว่าลูกค้าบางคนเนี่ยที่กำลังดูเป็นรถครอบครัวหรือรถยกสูงเนี่ยตอนมาเป็นรถเราปุ๊บ body มันใหญ่ขึ้น ได้ช่วงล่างที่เป็น one link ใช่ไหมครับได้พวงมาลัยไฟฟ้า นะครับ อ่ะมันก็ทำให้ ไปเขย่าตลาด หลายกลุ่มนะครับแต่วันนี้นะครับคลิปนี้ ก็จะพามาให้ลูกค้าทุกท่านได้ชม ว่าล้าน 249นะครับเผื่อทุกท่านไปเทียบกับ แต่ละแบรนด์แต่ละตัวที่ทุกท่านได้เลือกนะครับจะได้ประกอบการตัดสินใจได้นะว่าเฮ้ยจะมาฟอร์ดดีไหมนะครับหรือจะซื้อรถแบรนด์ไหนหรือจะซื้อรถรุ่นไหน นะครับเพราะต้องบอกก่อนนะมันน้อยมากนะครับที่ ผมจะได้รถ เดิมๆมาลงแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวรถที่ผลิตออกมาเนี่ยตอนมาปุ๊บก็บางทีผมไม่อยู่เอยหรืออะไรเอยนะครับ แต่วันนี้รถของลูกค้าผมเนี่ยมาลงพอดีแล้วก็ ก่อนที่จะเอาไปแต่งนะครับก็ได้โอกาสมารีวิวนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันว่ามันตอบโจทย์ทุกคนไหมนะครับก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูบางคนอาจจะเคยเห็นรอบๆแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็ไปดูนะครับว่ารายละเอียดมันยังไงเนาะว่ามันจะคุ้มไหม New Ford Everest 10 นะครับโมเดล 2025 นะโมเดลล่าสุดเนาะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับ Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เกียร์ออโต้ Ford สามารถเล่นเป็น manual หรือบางคนเรียก semi auto ได้ แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรครับ วันนี้มาในสีดำอ่ะ เรามาดู บางคนบอก เฮ้ย 10 หรือเปล่าก๊อฟเฮ้ยทำไมมันเหมือนไทเทเนียมจังนะครับ ความแตกต่างจากด้านหน้าเนี่ยกับตัวไทเทเนียมเนี่ยถ้าดูผ่านๆเนี่ย ดูแทบไม่รู้เลยนะ ต่างกันนิดนึงครับ ตรง Everest 10น่ะอันนี้รถน่าจะลุยฝนมาเนาะนะครับ ตอนขนมานะครับ ตรงเนี้ยกรอบบนกรอบล่างเห็นปะมันเป็นสีดำเงา ตัวกรอบอ่ะมันเป็นสีดำเงานะครับ แต่คาดกลางมันเป็นโครเมียมไง มันก็เลยจะไปแบบ หรูนะครับ เหมือนตัวไทเทเนียมเลยเห็นไหมโลโก้ก็เป็นโครเมียมพื้นน้ำเงินเหมือนกันอีกนะครับ เห็นปะมันต่างกันตรงที่ด้านหลังนะครับ แล้วก็สีรังผึ้งนิดเดียว นะครับ แต่ผมว่าอย่างนี้มันก็ให้ความแบบ หรูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบดูหรูด้วยนะ แล้วก็แอบสปอร์ตด้วยนะครับ เอาขึ้นอยู่กับชอบเนาะไทเทเนียมนั่นมันเน้นหรูอยู่แล้ว luxury อยู่แล้ว แต่อันเนี้ยผมว่ามัน ให้อารมณ์นั้นดีนะครับ หรือบางคนอยากใส่กระจังหน้าแต่งก็ใส่ได้เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เถิบมานะครับ ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับสำหรับตัว 10 ไฟตัดหมอกครับเป็น LED มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ พูดง่ายๆถ้าเกิดเราขับรถอ่ะแล้วเราหมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกจะติดนะครับมันจะต่างกับปี 2024 คือแอร์นั้นแค่สตาร์ทรถแล้วหมุนก็ได้ แต่อันนี้มันต้องพูดง่ายเกียร์ตำแหน่งเกียร์ต้องอยู่เกียร์ D เนาะ แล้วตรงไฟตัดหมอกนี่ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ มันจะได้รับกันเห็นปะมันก็ดูหรูนะครับหรูมากๆ ตัวชายเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะนี่ก็จะเป็นแบบนี้มีห่วงลากนะครับห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับสำหรับตัวเทนนะ มาดู คิ้วล้อเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับคิ้วล้อเป็นสีเดียวกับตัวรถ ก็เอเวอเรสต์นะครับคิ้วล้อเป็นสีเดียวกับตัวรถหมดยกเว้นตัว Wildtrak อะไหนๆอยู่แล้วนะครับเห็นปะคิ้วล้อตัว Wildtrak อะผมซูมให้เห็นปะมันจะเป็นสีเทากาไฟนะครับเป็นตัวเดียวเลยนะที่เป็นสีเทากาไฟนอกนั้นเป็นสีเดียวกับตัวรถหมดนะฮะงั้นถ้าแบบไม่มีความแตกต่างจากรุ่นอื่นเนาะ อ่ะล้อนะครับ ล้อเนี่ยตัวเทนเนี่ยเป็นล้อ18นะครับล้อ18นะใส่กู๊ดเยียร์นะครับ ก็255 65 R18 นี่คือสเปคล้อเขานะครับก็จะเป็นแบบนี้ เผื่อบางคนเฮ้ยก๊อฟพี่สนใจ เอาไปใส่ Wildtrak ได้ไหมก๊อฟได้นะครับเอาไปใส่ได้นะเห็นปะเพราะสีมันคนละสีก็ขึ้นอยู่กับชอบแล้วนะครับหรือบางคนออกเทนอาจจะอยากใส่ล้อตัวสปอร์ตตัวอื่นก็ใส่ได้นะครับ เรากลับมาที่ตัวรถนะครับ ตัวรถเนี่ยดิสเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะตัวเทนก็เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อนะ แล้วตรงครีบระบายความร้อนนะ เขาเป็นโครเมียมนะหรูผมบอกเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถ เห็นไหมเป็นสีเดียวกับตัวรถตัวครอบกระจกนะครับมือครับมันก็ได้ ความสปอร์ตอะผมถึงบอกว่ามันเป็นลูกครึ่งนะระหว่างความหรูกับความสปอร์ตตัวเทนเนี่ยหลังคา ตัวราวหลังคาเนี่ยครับเป็นสีดำเทนกับสปอร์ตเป็นดำไทเทเนียมเป็นเงินนะครับตัวเอเวอเรสต์ Wildtrak กับแพลตินัมมันจะเป็นทรงยก นี่เป็น smart key ด้วยนะครับก็ touch ล็อกรถแล้วก็กำมือปลดล็อกรถได้เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวเนาะ บันไดดำนะครับบันไดดำอ่ะ ทรงก็เหมือนกันแหละ นะครับ อันนี้ให้ดูเดิมๆก่อน ช่วงล่างด้านหลังก็เป็นหวัดลิงก์อ่ะ เนี่ยแหละครับผมถึงบอกไงว่าเฮ้ยมันจะไปชนกับแบรนด์อื่นได้ไหมตัวอื่นได้ไหมช่วงล่างหวัดลิงก์อ่ะครับ ซื้อรถ1.2 ล้านอ่ะ โอ้ช่วงล่างได้หวัดลิงก์ นะครับนี่ ตัวนี้เป็น Euro 5นะครับก็เป็น AdBlue นะครับมีตัวเติมน้ำยา AdBlue นะบำบัดไอเสียกระจัดเขม่ามลพิษอะไรพวกนี้แหละครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง Everest 10เนี่ยมีไฟเบรกดวงที่3มีน้ำล้างกระจกมีปัดกระจกมีไล่ฝ้านะครับ มีกล้องถอย นะครับ แต่ตัวเทนเนี่ยจะต่างจากตัวอื่นคือตัวเทนเนี่ยเขาจะมีไฟแค่ด้านข้างนะเขาจะมีไฟแค่ตรงนี้เนาะเขาไม่มีตรงนี้เอาง่ายๆไม่มีชุดนี้นะครับชุดที่เป็นคาดหลังอะนะครับไม่มีเขาจะเป็นแบบนี้ชุดคาดหลังเขาจะเป็นอะคริลิกนะครับสีโครเมียมที่นูนๆออกมานะเห็นปะเขาไม่มีไฟคาดกลาง นะครับแล้วเอาจริงๆนะครับตัวเทนเนี่ยไฟตรงเนี้ยจะต่างจากรุ่นอื่นนิดนึงนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆจะต่างกันนิดนึง แต่ก็เป็นแบบนี้ด้านหลัง นะครับ มี เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับก็พูดง่ายๆระบบถอยก็จะมีเสียงเตือนมีกล้องให้ดู มีไฟตัดหมอกหลังนะฮะ นะ ฝาท้ายตัวเทนเป็น manual นะครับฝาท้ายเป็น manual อย่างนี้ เห็นปะ เป็น manual ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับเป็น manual นะครับนี่ เบาะ แถว3เป็น manual นะครับก็พับได้เนาะแล้วก็ดึงกลับได้มีช่อง ชาร์จไฟนะ12โวลต์180วัตต์นะครับตัวต่อบุหรี่เนาะตอนปิดจริงๆเขาก็เอาจริงๆก็ เขาทำมาให้ปิดนะแต่คนเราส่วนใหญ่ก็จะชอบไปปิดกันบนฝาท้ายนะครับเพราะว่ามันปิดง่ายถ้าเกิดดันอย่างเงี้ยมันต้อง2จังหวะไง เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบระบบไฟเยอะๆนะครับ เหมาะแล้วมันเป็นไซส์ body รถที่มันเป็นไซส์ใหญ่ นะครับ มาดู ภายใน เป็น two-tone ครับ เห็นไหมภายในเป็นสี two-tone แอร์เป็นแอร์อยู่ข้างบนแอร์ราว นะครับ ด้านหลัง นี่ มีตัวปรับพัดลมแอร์หลัง12โวลต์180วัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่นะ มีเห็นไหมครับ นี่เหมือนกันเบาะเป็นเบาะหนังอะ ชั้นสองอะทุกคนเป็นเบาะหนังแล้วคุณดูดิไซส์อะ ถ้าเอาไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อน ผมไปนั่งให้ดูแป๊บนึงนะผมปิดแฟลชก่อน ดูนะ แล้วก็ จะบอกว่าเฮ้ยมันคุ้มยังไงผมไม่รู้หรอกว่าคุ้มแต่ละคนยังไงนะครับ อันนี้เปิดไฟได้ปะอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวผมมานั่งตรงนี้เนาะเพื่อให้รู้นะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นยังไงนะอันนี้คือเลื่อนติดเลยนะครับเลื่อนสุดหลังแล้วก็ปรับเอนมานะครับ นี่นะครับ ก็ผมสูง 1.72 มอะ ครับเขาเว้าหลังคาไว้ให้อยู่แล้วด้านหลังถ้าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนนั่งหรอก นะครับแต่ก็ให้รู้ไงเนี่ย เฮ้ยซื้อรถ1.2 ล้านมันเป็นรถครอบครัวที่ เอ้ยมันนั่งได้หลายคนจริงๆ นะครับแล้วก็การจัดแชร์ห้องโดยสารมันแชร์ได้จริงๆมันแชร์ได้จริงๆหมายความว่า ข้อจำกัดมันเปิดเยอะกว่า หลายรุ่น นะครับมันเปิดเยอะกว่าหลายรุ่นยังไงก๊อฟคือหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนมาจากอย่างนี้จริงๆมันผิดนะ สมมุติว่าผมพับ นะครับ ผมพับนะตัวนี้ แล้วผมพับข้างหลัง นะครับผมพับข้างหลังเดี๋ยวผมลงก่อน ผมก็ ทำก็ไม่ได้เขาเรียกเลยนะครับหัวก็ไม่ได้คิดนะ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยใส่รองเท้า อยากทำให้ดูก่อนมันเป็นการแชร์ห้องโดยสารเยอะจริงๆคือ ผมพับ วันนี้ฉันจะไปตีกอล์ฟกัน หรือไปเดินทางเที่ยวป่ากัน แต่คุณไป3คนของเต็มเอียดเห็นไหมครับคุณพับได้1 2เนี่ยพับคู่โน้นแล้วก็เหลืออันนี้ไว้นั่ง เหลืออันนี้ไว้นั่ง เดี๋ยวอันนี้ไปนั่งเห็นปะ ไป3คน ไป3คนได้ แล้วถ้าไป4คนทำไงถ้าเกิดของเยอะคุณก็ดึงไอ้ตอนเนี่ยครับตอนกว่าๆเนี่ยขึ้นไอ้เบาะฝั่ง 60% ขึ้นแล้วพับฝั่ง 40% เข้าไป นะครับเห็นไหม เนี่ยครับแล้วมันโอเพนนะ มันแทบไม่มีข้อจำกัดในการใช้งานนะครับไม่มีข้อจำกัดในการใช้งานอ่ะนี่ ขอโทษนะครับนี่ เห็นปะ คุณจะไปกัน2คนวางของเต็มหรือว่าไปแล้วก็หา topper นิ่มๆมานอน ก็ได้ นะครับบางแบรนด์มันจะไปติดตรงนู้นตรงนี้ไม่เรียบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยอันนี้มันเป็นอย่างนี้เห็นปะแล้วมันเป็น body รถที่ body ใหญ่ นะครับใหญ่ไม่ใหญ่ก็ยูเทิร์นก็ต้องมี ลอดใต้สะพานเข้าห้างก็1.90 เมตรอะครับเห็นปะมันเป็น7คนแบบไม่ใช่แบบ ไม่ได้เล็กอะข้างหลังอะ เห็นไหม นี่คือความคุ้มของเขาอุ้ยผมถอดรองเท้าเดินอะไรตามเท้าไม่รู้ขอโทษครับแป๊บนึงนะ เจ็บ อ่ะ เรามาดูด้านหน้ามาดูด้านหน้า นะครับเบาะไฟฟ้าคนขับ8ทิศทาง นะครับเบาะไฟฟ้าคนขับ8ทิศทางนะครับนี่เป็นเบาะหนังนะเห็นปะ เบาะไฟฟ้าคนขับ8ทิศทางอ่ะอย่างนั้นไปดูด้านข้าง เมื่อกี้ก๊อฟดันไม่ได้เปิดด้วยล่ะ เห็นไหมฝั่งนี้ปรับ4ก็คือเลื่อนนะครับแล้วก็ปรับเอนได้ เนาะ จะบอกว่าคอนโซลสวยซะด้วย ดูนะ พวกนี้เป็นพลาสติกนะ ให้ดูหมดเลยแต่ที่วางสัมผัสเนี่ยพวกนี้เป็นหนัง เนาะพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับพวงมาลัยตัวใหม่นุ่มด้วยดูดิ นุ่มด้วยเป็น push start นะครับ มีที่วางแก้วซ้ายขวา เนาะเปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังหรี่แสงปรับไฟหน้าสูงต่ำได้นะครับเดี๋ยวถอดรองเท้าขึ้นก่อน จอ8นิ้วจอ8นิ้ว นะครับ พวงมาลัยมี cruise control มี limit speed นะครับมี cruise control มี limit speed มีสั่งงานแบบเขาเรียกว่าอะไรครับ ไม่ใช่สั่งงาน multifunction นะครับที่พวงมาลัยก็ รับสาย next เพลงถ้าเกิดสั่งงานก็ใครใช้ Android ก็เป็น Google Voice ถ้าใครใช้ iOS ก็เป็น Siri นะครับกดค้างได้เนาะ ที่ปัดน้ำฝนเป็น manual นะครับแจ้งเลยนะที่ปัดน้ำฝนเป็น manual ก็คือปัดเองนะครับกระจกมองหลังนะครับเป็นแบบนี้นะก็คือเราต้องหักตัดแสงเอง นะครับเห็นปะ เก๊ะ นะครับเป็น2ชั้นเก๊ะเป็น2ชั้นจอกลางเป็น10นิ้ว นะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay เนี่ยพวกนี้ไร้สายคุณจะต่อสายก็ได้คุณจะไร้สายก็ได้นะครับรองรับ โทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับตัวนี้ใช้ Ford Pass ได้แบบเต็มระบบเลยนะสตาร์ทรถดับรถหาตำแหน่งรถบีบแตรดูข้อมูลเรียกรถสไลด์นะครับเนี่ยจอพวกตัวนี้ทำงานได้หมดเลยเนาะ แอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้มี wireless charge นะเดี๋ยวผมเปิดแฟลชก่อนนะมี wireless charge USB Type A Type C เนาะ เกียร์อัตโนมัติ6 speed เล่น manual ได้ เบรกมือไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่4โหมดนะครับโหมดปกติประหยัดลากพ่วงถนนลื่น ทุกโหมดใช้ได้ตามสถานการณ์ที่คุณต้องการใช้เห็นป่ะมี auto start stop นะครับ นี่ตรงนี้เป็นหนังนะ เทนเนี่ยจุดสัมผัสเนี่ยจะเป็นหนังแต่ถ้าไม่ใช่จุดสัมผัสมันจะเป็นพลาสติกเนี่ยแต่เนี่ยหนังนะนุ่มด้วยดูดิ เห็นปะ นะครับนี่มีที่ใส่เหรียญมียางรองข้างล่างครบอ่ะ ครบอ่ะแอร์แบ็ก6ใบ นะครับแอร์แบ็ก6ใบ นี่ คุ้มไหมพอจะสู้กับ รถหลายๆแบรนด์ได้ไหม นะครับเอาก็ลองดูนะครับส่วนตัวผมเนี่ยตอนแรกมันก็อาจจะดูธรรมดานะราคา1.3 ล้านกว่านะครับฟอร์ดเองก็ไม่ได้ผลิตออกมาเยอะนะครับแต่ตอนทำราคา1.2 ล้านเนี่ยนะครับ ก็ สั่งจะจองไปทีก็รอครับลูกค้าก็รออยู่นะครับ รออยู่เพราะนี้ก็ลูกค้าผมเนี่ยแหละนะครับก็รออยู่สักพักหนึ่งจนได้รถนะครับ ก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก๊อฟก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ